สวัสดีครับ จะเจอกันเหมือนเดิมนะครับ เอกม้าขาวชี้ชัดฟันธงครับพฤหัสบดีที่ 31 สิงหาคม 2566 นะเข้าสู่ช่วงสิ้นเดือนแล้วนะครับ วันนี้ยังมีฟุตบอลให้ได้ลุ้นกันเหมือนเดิมนะครับ ในยุโรปมีฟุตบอลถ้วยเล็กนะครับ ทั้งยูฟ่ายูโรปาลีกและก็ยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกผมไปที่คอนเฟอเรนซ์นะครับ เลือกเกมระหว่างแอสตันวิลล่ากับไฮเบอร์เนียนนะครับ เลือกคู่นี้มาวิเคราะห์วิจารณ์ฝากคอบอลนะครับ เล่นกันช่วงเวลาตี 2ตรง เหมือนเดิมนะฮะทุกวันทุกคลิปฝากไว้ด้วย ใครอยากคุยกับผมแบบส่วนตัว สนทนาภาษาลูกหนังกับเอกม้าขาว อยากจะสอบถามทัศนะเรื่องราวของฟุตบอล แอดไลน์มาได้เลยนะครับ @eak99 นะครับ @eak99 รับทัศนะฟุตบอลเพิ่มเติมก็แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ ติดต่อได้ตลอด 24 ชั่วโมง มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ @eak99 นะครับอ่ะรีวิวสั้นๆ วันนี้สัก 2 คู่นะครับ ในคอนเฟอเรนซ์เลือกเกมของทีมจากอังกฤษนะครับแอสตันวิลล่านัดแรกเนี่ยชิวๆเลยนะครับวิลล่าบุกไปชนะไฮเบอร์เนียนมา 5 ประตูต่อ 0 วิลล่าฟอร์มเริ่มดีนะครับในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษส่วนไฮเบอร์เนียนเป็นทีมบ๊วยของสกอตติชพรีเมียร์ลีกยังไม่มีแต้มนะครับวิลล่านี่ชนะมา 3 เกมติดรวมทั้งเกมแรกที่เจอกันด้วยนะครับกับไฮเบอร์เนียนนะผลงานค่อนข้างดี ชนะเอเวอร์ตัน 4-0 ชนะไฮเบอร์เนียน 5-0 ชนะทางด้านเบิร์นลี่ไป 3-1 นะครับ 3 นัดยิงไป 12 ลูกเกมรุกค่อนข้างจะดุดันนะครับ วันนี้เชื่อว่าอูไนเอมรี่เนี่ยด้วยสกอร์เกมแรกที่มันค่อนข้างห่าง น่าจะมีการ rotation แล้วก็ใช้ผู้เล่นตัวสำรองลงเล่นกันค่อนข้างเยอะ แต่ว่าก็คงจะมีตัวหลักแซมๆไปด้วยนะครับนักเตะวิลล่าชุดนี้มีปัญหาการบาดเจ็บเยอะ แต่ว่าชื่อชั้นคลาสฟุตบอลเนี่ยต่อให้วิลล่าขนสำรองหรือว่านักเตะดาวรุ่งยังไงก็ดูเหนือกว่าทางด้านไฮเบอร์เนียนแน่นอนนะครับ วันนี้ผมเลือกไม่ยากเลยเอกมะขาวชี้ชัดฟันธงครับเกมในบ้านที่วิลล่าปาร์คน่าจะชนะหรือถล่มไฮเบอร์เนียนไปอีกเกมหนึ่งด้วยนะครับ2เกมก็น่าจะยำใหญ่เลยนะครับ วันนี้เอกมะขาวฟันธงไปที่แอสตันวิลล่านะครับน่าจะชนะแบบสบายๆส่วนอีกคู่หนึ่งนะครับไปในเกมระหว่างฟิโอเรนติน่ากับราปิดวินนาเกมแรกเนี่ยฟิออบุกไปแพ้มาก่อน 0-1 วันนี้กลับมาเล่นในบ้านที่ฟลอเรนซ์น่าจะมุ่งมั่นน่าจะบุกเดินหน้าใส่ราปิดเวียนนาแน่นอนผมเชื่อว่าวันนี้ฟิโอเรนติน่าม่วงมหากาฬก็น่าจะเฉือนเอาชนะได้เป็นอย่างน้อยนะครับให้แฟนๆลุ้นไปที่ลูก2 2คู่วันนี้เลือกเชียร์เจ้าบ้านนะครับทีมใหญ่เลยทางด้านแอสตันวิลล่าของอังกฤษแล้วก็ฟิโอเรนติน่าของอิตาลีนะครับรับทัศนะเพิ่มเติมอย่าลืมครับแอดไลน์มาได้เลย @eak99 ครับวันนี้ขอให้ทุกท่านจงโชคดีครับสวัสดีครับ